ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมู่บิวเนาะค่ะ พามาสับหญ้าให้งัวเนาะค่ะพี่น้อง หญ้าที่เห็นอยู่นี่คือหญ้าเนเปียร์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนการสับเลยค่ะพี่น้อง อันนี้หมู่บิวไปซื้อเนาะค่ะ โลละบาทเนาะค่ะ ตันละพันค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หญ้าหายากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราจะมีเครื่องสับเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยๆ หยอดเข้าไปประมาณสี่ห้าก้านเด้อค่ะ หยอดแฮง เครื่องมันสับบ่ทันเนาะค่ะ สำหรับเครื่องของหมู่บิวเด้อค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเฒ่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือการสับหญ้าเนาะค่ะ ให้งัวเนาะค่ะ ค่ะ มันก็จะพุ่งแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จะสับ วิธีขั้นตอนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สับเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง พอสับแล้วแล้วเนาะค่ะ มันจะได้เศษแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็เอาไปให้งัวเลยค่ะ อันนี้คือหญ้างัว หญ้าให้งัวเนาะค่ะ หญ้าเนเปียร์เนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมู่บิวแชนแนลแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้งัวในคอกก็มีประมาณ 30 กว่าโตเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะใช้หญ้าเนาะค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปชมงัวกันเลยค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ กำลังกินเนาะค่ะพี่น้อง อันอยู่ฟาร์มของหมู่บิวก็จะให้หญ้าเนาะค่ะ แล้วก็ให้หัวอาหารเนาะค่ะพี่น้อง คือเป็นงัวขุนเนาะค่ะ ขุนแล้วก็ขายออกเนาะค่ะพี่น้อง กำไรก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ อันนี้น้องกำลังกินเนาะค่ะ อันนี้ให้หญ้าค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่อันต้นกล้วยด่างเด้ค่ะ งัวด่างก็มีเนาะค่ะ สนใจติดต่อได้เด้อค่ะ พู้นค่ะ เพิ่นยิ้มใส่ค่ะ สำหรับคลิปนี้หมู่บิวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า